กัน มาแล้วครับ192ครับฝรั่งน้อย เอา22ให้หมุนครับ แหมกำลังจะดูน้องมารีเลย นี่ฮะมารีเบอร์เนอร์ครับ ตอนนี้เวลาของมารีอยู่ที่2นาที 17.6 ครับ อยู่ในอันดับที่ 10 ครับของรุ่น Vios Lady ยังครับยังมีเวลาที่จะกดลงมาได้อีกครับ ดูบ้านพลังรักมาบ้านคู่ตัวแสบบ้านอุ่นรัก มากันเพียบแล้วครับตอนนี้ กับ Toyota Racing Star Team ครับ สนามที่แล้วนี่ขึ้นโพเดียมไปนี่โหเรียกเสียงกรี๊ดกระจุยเลยครับ ในรุ่นของ Vios Lady ครับอันดับที่ 1 เป็นของสิริภากรแยบยนต์ครับ2นาที 14.2 อ่ะเปลี่ยนเลยครับ2นาที 13.7 ครับแหมกดเวลาลงมาได้พอดี อันดับที่ 2 เป็นรัชการครับ กมลชนกนั้นยังไม่ได้เวลาครับกมลชนกผู้ที่มีคะแนนเก็บสะสมอันดับที่ 1 นั้นยังอยู่ใน อันดับที่ 6 อยู่ครับ นี่มาดูการขับของมารีเบอร์เนอร์ครับน้องมารีนั้นก็ไม่ได้มาเล่นๆนะครับทำ speed สูงสุด 157 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนกัน ผ่านการฝึกอบรมครับจากทีมครูฝึกครับรวมไปถึง Toyota Gazoo Racing Academy ด้วยครับ นี่ครับดูเข้าเต็มๆนะครับไม่ได้มาเล่นๆครับ Full line ครับมาเดี๋ยวมารอลุ้นเวลาของน้องมารีรอบนี้ด้วยกัน ของเดิมนั้นมีอยู่2นาที 17.68 ครับมาดูว่ารอบนี้จะเร็วกว่าเดิมไหม turn เข้าไปแล้วดีครับไม่หลุด track limit ครับจุ่มออกไปแม่ยังไม่เห็นเวลาเดี๋ยวผมขานเวลาจาก หน้าจอ Time Lap Timing ให้ครับ2นาที 18.5 แม่2ของเวลาเดิมเร็วกว่าครับ